เดี๋ยวคุณตรวจสอบพื้นที่โดยรอบให้ดีที่สุดนะอย่าให้มีอะไรผิดพลาด บริษัทของเรา ต้องเป็นบริษัทรับเหมาที่มีคุณภาพมากที่สุด และส่วนพื้นที่หน้าบ้านเนี่ย ต้องเป็นคอนกรีตปั๊มลายให้หมดเลย บ้านมันจะได้ดูเด่นๆ โอเคไหม คุณครับคุณครับ แป๊บนึงครับ คุณลืมกระเป๋าตังค์ครับ
โอ้ ขอบคุณมากเลยนะครับ ในกระเป๋าเนี่ยมีแต่เอกสารสำคัญทั้งนั้นเลยอะ
ครับ
ถ้าไม่ได้คุณเนี่ยผมแย่แน่ๆเลย งั้น ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กน้อยๆจากผมนะครับ
ไม่เป็นไรครับผมช่วยด้วยความเต็มใจครับ
งั้น ให้ผมเลี้ยงกาแฟคุณสักแก้วได้ไหมครับ
ได้ครับ แต่ว่าวันนี้ผมมีนัดเดทแล้วอะฮะ
เดทกาแฟเหรอครับ
ยังไม่ใช่แฟนครับ เพิ่งจะนัดเจอแล้วก็นัดเดทกันครั้งแรกครับ
แล้ว คุณจะแต่งตัวแบบนี้ไปเดทกับเขาเหรอครับ
พอดีว่าผมเป็นวิศวกรคุมงานของบ้านโครงการนี้ครับแล้วตอนนี้ผมเลิกงานแล้ว คือผมไม่มีเวลากลับไปเปลี่ยนชุดนะครับก็เลยจำเป็นว่าต้องไปนัดเดทแบบนี้ฮะชุดนี้เลย
พอดีในรถผมเนี่ย มีชุดที่ดูดีกว่านี้อยู่ชุดหนึ่งผมก็คงไปเปลี่ยนกันนะ
วันนี้ผมรีบมากๆเลยครับ ยังไงก็เอาไว้คราวหน้าก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
เถอะนะ เสื้อผ้าที่ดูดีเนี่ยผมว่ามันช่วยคุณได้นะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ แต่ว่าผู้หญิงที่จะคบกับผมต้องมีจิตใจดี ไม่มองคนแค่ภายนอก ผมทำงานแบบนี้ผมคิดว่าเธอน่าจะเข้าใจครับ ยังไงผมต้องขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
แต่งตัวแบบนี้เนี่ย ผู้หญิงมันก็หนีหมดสิว่า
สวัสดีครับ ใช่คุณพอสหรือเปล่าครับ
นี่แกรู้จักชื่อฉันได้ไง แต่งตัวก็สกปรกไปไกลเลยนะฉันมีนัดอะ
ผมแต่งตัวสกปรกนิดเดียวเองไม่เห็นแปลกเลยนี่ครับ
นี่แกเคยส่องกระจกบ้างไหมเนี่ยแต่งตัวสกปรกแถมยังเหม็นด้วยอะไปไกลเลยไป
คุณ เห็นผมแต่งตัวสกปรกแบบนี้ ก็เลยคิดว่าผมไม่มีเงินใช่ไหมครับ แต่ว่าผมจะบอกอะไรคุณให้นะครับ คนเราจะรวยจะจน ไม่เห็นเกี่ยวกับการแต่งตัวเลยนี่ครับ
เกี่ยวสิ การแต่งตัวเนี่ยเป็นการบ่งบอกฐานะของคนเลยนะ
แล้วเมื่อกี้ที่คุณบอกผมว่า คุณมีนัด เขาชื่ออะไรล่ะครับ
ชื่อคิว นี่แกอย่าบอกนะว่าแกเป็นผู้ชายฉันนัดเดทอะ
ใช่ครับผมชื่อคิว เป็นผู้ชายที่คุณนัดเดทด้วยครับ แต่ถ้าคุณไม่โอเคกับการแต่งตัวของผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วอะ ฉันไม่น่าเชื่อเลยอะที่แกบอกว่าแกเป็นวิศวกรอะ คิดว่าคนที่ทำงานวิศวกรจะรวยกว่านี้ซะอีก
ใช่ครับผมเป็นวิศวกรครับ พอดีว่าผมเพิ่งไปตรวจงานที่ไซต์งานก่อสร้างมาครับแล้วไม่มีเวลากลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
โอเค ฉันเชื่อแกก็ได้ว่าแกเป็นวิศวกร แต่ขอโทษนะฉันคบกับคนจนไม่ได้จริงๆอะ คนอย่างฉันน่ะเหมาะกับเศรษฐีเท่านั้นแหละ
ขอตัวก่อนนะครับ บอสครับพอดีที่บริษัทมีเรื่องด่วนครับ บอสต้องรีบกลับเดี๋ยวนี้ครับ
นี่แกมีคนขับรถด้วยเหรอ
ใช่ครับ ผมเป็นคนขับรถของบอสครับ
พอดีว่าผมมีธุระด่วนครับ ขอบคุณที่มาตามนัดนะครับ ขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิ คุณ
คุณมาที่ร้านนี้ได้ไงล่ะครับ
เนาะพอดีมานั่งกินกาแฟครับ แล้ว เห็นคุณคุยกับผู้หญิงคนนั้น ก็เลยอยากหาอะไรทำสนุกสนุก ครับนี่อย่าบอกนะครับ ว่าคุณโดนดูถูกเพราะแต่งตัวแบบนี้เนี่ย
ครับ ผมผิดหวังในตัวเธอมากๆเลยนะครับ ที่เธอมีความคิดแย่ๆแบบนั้น ตอนแรกผมก็คิดว่าเธอจะมีมุมมองแล้วก็ความคิดที่ดีกว่านี้ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
อ๋อครับ นี่รถคุณเหรอครับ
ใช่ครับ พอดีว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอวดเท่าไหร่ครับ
โห คุณนี่รวยกว่าผมอีกนะเนี่ย
ไม่หรอกมั้งครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ เรายังคุยกันไม่จบเลยนะคะ
บอสครับงั้นผมไปเตรียมรถให้บอสนะครับ
อ๋อ นี่อ่ะ
คือว่าฉันจะมาขอโทษเรื่องเมื่อกี้อะค่ะ ฉันเข้าใจผิดเองอะทำไมคุณไม่บอกล่ะคะว่าคุณรวยขนาดนี้อะ
แล้วทำไมผมต้องบอกคุณด้วยล่ะครับ
ก็เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณเพิ่งเลิกงาน ไม่มีเวลาไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ฉันเข้าใจผิดได้ไงอะคะ คุณเป็นคนจนอะ
เมื่อกี้ผมก็บอกคุณไปแล้วนะครับ แต่คุณไม่ฟังผมเลย คุณมัวแต่อคติกับการแต่งตัวของผม
คือฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ มันแค่ลมชั่ววูบ เออคุณให้อภัยฉันได้ไหมคะ
ก็ได้ครับ
งั้นคุณรีบไปเคลียร์งานเถอะค่ะ ไว้เดทหน้าฉันจะติดต่อกลับไปนะคะ
ครับ ขอตัวก่อนนะครับ ครับ
นี่แกรู้ไหมว่าฉันกำลังเดทอยู่กับใครอะ ฉันกำลังเดทกับผู้ชายที่รวยมาก และตอนนี้เขากำลังจะพาฉันไปดินเนอร์ที่ร้านอาหารสุดหรูด้วยอะ เขาดีกับฉันมากเลยนะแก ถึงว่าอย่างนั้นอย่างนี้เถอะเพราะว่าฉันน่าจะแต่งงานกับเขาเร็วๆนี้แหละ นี่แต่แกไม่มีอะไรแล้วอะแค่นี้นะฉันต้องอยู่กับเขาต่อแล้วอะ
ทำไมคุณถ่ายรูปเยอะจังครับ
พอดีว่าฉันจะถ่ายอวดเพื่อนนะคะ เพื่อนฉันน่ะมีแต่คนขี้อวดทั้งนั้นเลยอะ คราวนี้แหละพวกนั้นจะได้อิจฉาฉันบ้าง
คุณแน่ใจเหรอครับว่า คนพวกนั้น คือเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ
ช่างเถอะค่ะฉันไม่สนหรอก นี่คุณถ้าถึงวันครบรอบ1 ปีของเราอะฉันขอแหวนเพชรเม็ดโตๆเลยนะ แล้วก็ ถ้าคุณจะขอฉันแต่งงานน่ะ ต้องมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะ คือแบบว่าแต่ถ้าคุณจะขอเนี่ยคุณบอกฉันล่วงหน้าหน่อยนะคะฉันจะได้ เตรียมตัวแต่งตัวสวยๆรอค่ะ เออแต่ถ้าคุณห่วงว่าไม่รู้จะไปขอแต่งงานที่ไหนอ่ะ คุณบอกฉันได้นะคะเดี๋ยวฉันจะจัดการให้เอง
แล้ว คุณอยากให้ผม ขอคุณแต่งงานที่ไหนล่ะครับ
อืม <laughs> จริงๆฉันก็คิดไว้แล้วอะค่ะ ว่าเราจะไปกันที่ปารีสฝรั่งเศสหอไอเฟลอะค่ะ
แล้ว คุณรู้อะไรเกี่ยวกับปารีสบ้างครับ
อ๋อ ฉันว่า อากาศร้อนจังเลยนะคะร้านนี้ <laughs> ฉันว่า แอร์มันน่าจะไม่เย็นแน่เลยค่ะฉันว่าเราต้องเรียกพนักงานมาดูแล้วเนาะ เธอมานี่สิ เธอ
มีอะไรให้รับใช้คะคุณผู้หญิง
แอร์ไม่เย็นเลยอะไปดูหน่อยสิ แล้วก็ฉันจะสั่งไวน์เพิ่มขวดหนึ่งนะแต่ขอไวน์ที่ดีที่สุดแล้วก็แพงที่สุดในร้านเลยนะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวทางเราเนี่ยจะนำไวน์ที่แพงที่สุดของทางร้านมาให้ค่ะ
คุณชอบกินของที่มีราคาแพงสินะครับ
ใช่ค่ะฉันชอบกินของแพงๆอะ แต่ว่าคุณรวยขนาดเนี้ยไม่เป็นไรหรอกมั้งคะ
ครับ ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าที่นี่ใครเป็นเชฟเหรอครับ
อ๋อ เชฟเชนค่ะ เป็นเชฟอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะคะ
โห เชฟเชนมาเองเลยเหรอคะนี่เชฟเชนเขาเป็นเชฟที่มีชื่อเสียงมากเลยนะคะ
ครับ ถ้างั้นเอาไวน์ที่ดีที่สุดของร้านมาเลยครับ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
แต่ปวดต่อดีกว่า
ดูเหมือนว่าคุณจะสนุกกับการถ่ายรูปมากเลยนะครับ ถ้างั้นผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำสักครู่นะครับ
ค่ะ
น้องครับ
รับอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ
ไม่ครับ พอดีว่าผมมีธุระต้องรีบกลับครับ แต่ว่าคุณผู้หญิงเขาต้องการทานอาหารต่ออีกหน่อยครับ อย่าเพิ่งเข้าไปขัดจังหวะเขานะครับ ถ้าเธออยากจะสั่งอะไรก็ปล่อยได้เลยนะครับ แล้วก็เก็บเงินที่เธอได้เลย
คุณผู้หญิงคะนี่บิลค่าอาหารค่ะ
บินอะไรอ่ะก็แฟนฉันจ่ายไปแล้วไม่ใช่เหรอคุณลองไปเช็คดูอีกทีสิเขาบอกว่าเขาไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
พอดีว่าคุณผู้ชายที่นั่งโต๊ะเดียวกับคุณผู้หญิงเนี่ยเขากลับไปแล้วค่ะ เขาบอกว่ามีธุระด่วน เขาก็เลยให้มาเก็บเงินที่คุณผู้หญิงอะค่ะ
อะไรนะ จะเป็นไปได้ไงอ่ะ งั้นฉันขอตัวไปโทรตามเขาก่อนนะคะ
ไม่ได้ค่ะคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงต้องจ่ายเงินก่อนนะคะ ถึงจะออกไปได้ค่ะ
บ้าทำไมโทรไม่ติดเนี่ย แพงขนาดนี้ฉันจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเนี่ย
ได้ค่ะ เช็คบิลที่แฟนของคุณผู้ชายเลยใช่ไหมคะ ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ๊ย